เทคนิคการตัดวิดีโอแบบง่ายๆ และดูพรีเมียม ดูแบบว่ามือ professional เขาตัดกันเลย เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับสำหรับเทคนิคในโปรแกรม KineMaster ที่มาสเตอร์จะมาสอนวันนี้นะครับมาสเตอร์จะเริ่มสอนตั้งแต่เทคนิคการตัดวิดีโอแบบง่ายๆ และดูพรีเมียม ดูแบบว่ามือ professional เขาตัดกันเลยนะครับ การตัดวิดีโอมีกี่แบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในโปรแกรมเลยครับ ลุยเลย ครับสำหรับการตัดวิดีโอด้วยโปรแกรม KineMaster นะครับ ตัดกี่แบบมีอย่างไรนะครับ ใช้เทคนิคแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากมาสเตอร์จะเข้าที่โปรแกรม KineMaster ก่อนนะครับ และมาสเตอร์จะเริ่มสร้างงานใหม่เลยนะครับป้างตรงนี้ก็จะมีอัตราส่วนของหน้าจอให้มาสเตอร์เลือกใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมาสเตอร์จะเลือกแบบ 16:9 นะครับ แนวนอน 16:9 เลย เสร็จแล้วปั๊บมาสเตอร์จะมา Import คลิปครับ ด้านบนนี้ครับจะมีคำว่า Import คลิปตรงนี้นะครับ ก็กด Import เลย มันก็จะมีวิดีโอในเครื่องที่เราถ่ายมานะครับมาสเตอร์จะเอาคลิปที่ นี่แหละคลิปที่มาสเตอร์ถ่ายไว้นะครับ ที่เป็นฉากเขียวเนี่ยนะครับ เอามาใส่นะ น่าจะเป็นคลิป นี้กับคลิปนี้ โอเค ครับหลังจากที่เรา Import คลิปกันมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวแรกเลยที่เราต้องรู้จักนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เส้นสีส้มๆ แดงๆ ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียกเขาว่าน้องส้มแล้วกันนะครับ น้องส้มตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นไทม์ไลน์ เส้นไทม์ไลน์มีไว้ทำไม เส้นไทม์ไลน์มีไว้ สำหรับ เลื่อนวิดีโอไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะตัด นะครับ เลื่อนวิดีโอไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะตัด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเลื่อนเส้นไทม์ไลน์เนี่ยมานะครับ เลื่อนมาเห็นไหมครับวิดีโอมันก็จะเล่นตามที่ผมเลื่อนไปด้วย ท่อนแรกเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีผมลุกไปลุกมาตรงเนี้ย ผมอยากจะตัดทิ้ง ผมก็เลื่อนเส้นไทม์ไลน์มาตรงตำแหน่งที่ผมต้องการนะครับ ช่วงวินาทีที่ 53 เห็นไหมครับ ช่วงเนี้ยผมต้องการจะตัดช่วงเนี้ย ผมลากน้องส้มอะมาช่วงวินาทีที่ 53 แล้วเรียบร้อยนะครับ จะเลื่อนเอาแบบเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าปุ่ม play ตรงเนี้ยกดดูก็ได้อะผมต้องการจะตัดข้างหน้าทิ้งนะครับ ทีนี้ ผมจะมาเริ่มสอนวิธีการตัดวิดีโอละนะครับ ตั้งใจดูดีๆนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ อยากจะตัดตรงวินาทีที่ 53 เนี่ยทิ้ง ตัดเฉพาะด้านหน้าทิ้งไป แต่ด้านหลังเหลือเอาไว้ นี่คือจุดประสงค์ในการตัดครั้งแรกของผมนะครับ วิธีการก็คือผมจะมาจิ้มที่น้องส้มนี่ครับหนึ่งครั้งปั๊บเห็นไหมครับ จิ้มที่น้องส้มมันจะไปคลิกที่คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอจะมีขอบสีเหลืองคลุมขึ้นมาแบบนี้ และสังเกตดูหน้าจอตรงนี้ครับ ด้านขวามือตรงนี้ หน้าจอจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะมีรูปกรรไกรขึ้นมา พอมีรูปกรรไกรขึ้นมาปุ๊บ คลิกไปที่กรรไกรครับ ปั๊บ นี่ครับ ที่กรรไกรเนี่ยจะมีการตัดอยู่ 4 แบบ ตัดแบบแรกคือตัด ไปทางซ้ายของหัวอ่าน หมายความว่าตัดแล้วปุ๊บ ด้านหน้าจะหายไปเลย นี่คือการตัดแบบแรก ใช่ไหมครับ ถามว่าใช้ได้ไหมแบบนี้ ใช้ได้ แบบนี้แหละที่กำลังต้องการเลยนะครับ แต่แบบอื่นล่ะเป็นยังไง ผมจะสอนตัดทุกๆแบบเลย แล้วแบบที่2เป็นยังไง แบบที่2คือตัดไปทางขวาของหัวอ่าน พอจิ้มปั๊บ เห็นไหมครับ คลิปด้านหน้าจะถูกเก็บไว้ แต่คลิปด้านหลังโดนตัดทิ้งไป เห็นไหมครับ คลิปด้านหน้าที่เป็นผมลุกไปลุกมาเนี่ยจะถูกตัดเก็บไว้ และคลิปด้านหลังเนี่ยจะหายไป นี่คือการตัดแบบที่2 ตัดไปทางขวากับตัดไปทางซ้าย ไม่ยากนะ สรุปอีกทีก็คือ ตัวแรกตัดด้านซ้าย ด้านซ้ายของเส้นไทม์ไลน์ ตัวที่2คือตัดด้านขวาของเส้นไทม์ไลน์ทิ้งไปนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้ตัดแบบไหน เราลากเส้นไทม์ไลน์ไปอยู่ตรงไหน ต่อไปนะครับ ทีนี้ผมจะลองตัดแบบที่3ดูนะครับ ตัวตัดแบบที่3เขาเรียกว่าแยกที่หัวอ่านนะครับ หรือถ้าภาษาทางตัดวิดีโอเขาเรียกว่า split clip การแยกที่หัวอ่านตรงนี้หมายความว่าเราจะตัดวิดีโอโดยที่ยังไม่ลบใดๆทั้งสิ้น แค่แยกวิดีโอออกจากกัน แยกที่หัวอ่านนี่คือตัด ปุ๊บมันจะมี2คลิปแบบนี้ครับ ผมลองจิ้มนะ ป้าง เห็นไหมครับ สังเกตดูคลิปด้านหน้ากับคลิปด้านหลัง ถูกแยกออกจากกัน และจะมีปุ่มตรงกลางเนี่ยเอาไว้เชื่อมตรงเนี้ยนะครับ เอาไว้สำหรับใส่ transition เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดๆไปนะครับว่า transition คืออะไร ตอนนี้เราเอาเรื่องตัดก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ แยกเสร็จแล้วทำไงต่อครับ นี่เลย พอผมแยกแบบนี้ปุ๊บ ผมก็สามารถเลือกได้ว่าผมจะลบช่วงไหนทิ้ง อย่างเช่นช่วงข้างหน้าผมไม่ต้องการใช่ไหมครับ ผมก็จิ้มที่คลิปตรงนี้แล้วกดเครื่องมือลบตรงนี้ได้เลย ป้าง เห็นไหมครับ ผมก็เหลือแต่คลิปที่ผมต้องการไว้ ลองเล่นซิ
สวัสดีครับสำหรับเทคนิคในโปรแกรม KineMaster ที่มาสเตอร์จะมาสอนวันนี้นะครับเราจะเริ่มสอนตั้งแต่เทคนิคการตัดวิดีโอแบบง่ายๆและดูพรีเมียมดูแบบว่ามือ professional เขาตัดกันเลยนะครับการตัดวิดีโอมีกี่แบบนะครับเดี๋ยวมาดูกันในโปรแกรมเลยครับ
นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ พอตัดแบบนี้ปั๊บ ผมพูดเสร็จที่วินาทีที่ 20 ตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยผมไม่ต้องการละ เห็นไหมครับ ด้านหลังเส้นไทม์ไลน์ผมไม่ต้องการละ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเครื่องมือตัดละ ปึ๊บ จิ้ม1ครั้งครับ กรรไกรเหมือนเดิม ป้าง เสร็จแล้วมาเลือกเลยครับ ตัดไปทางด้านขวาของหัวอ่านก็ได้ ใช่ไหมครับ ถ้าตัดด้านซ้ายมันก็จะตัดคลิปที่ผมต้องการทิ้ง อันนี้ไม่เอานะครับ เราจะต้องเลือกตัดไปทางด้านขวาของหัวอ่าน ป้าง ปึ๊บ เห็นไหมครับ คลิปที่ผมต้องการก็จะมาละ สิ้นสุดตรงนี้
มาดูกันในโปรแกรมเลยครับ
ผมได้คลิปที่ต้องการตัดออกไปแล้วนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการตัดทิ้งไปแล้ว เหลือแต่คลิปที่ต้องการเอาไว้นะครับ โอ้โห การตัดต่อทำไมมันง่ายอย่างนี้ ใช่ไหม มาดูนิดนึงครับ ทีนี้ครับ หลังจากที่ผมพูดว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ คลิปนี้ผมพูดสวัสดีครับ เสร็จปุ๊บ ผมจะมาตัดแบบที่ 4 ให้เพื่อนๆดูนะครับ ใช้เครื่องมือตัวที่ 4 เครื่องมือตัวที่ 4 ใช้งานยังไง ลองมาดูพร้อมกันนะครับ เมื่อกี้ผมวินาทีแรกผมพูดสวัสดีครับ แล้วผมกดหยุดเลยนะครับ เสร็จปั๊บผมมาใช้กรรไกร กรรไกรตัวที่ 4 คือการ แยกและแทรกภาพนิ่ง หมายความว่าพอผมกดไปปั๊บ นี่ครับ เขาจะแทรกวิดีโอช็อตนี้ขึ้นมาให้ผม ให้กลายเป็นรูปภาพ ผมลองเล่นให้ดูนะครับ ปึ๊บ
สวัสดีครับ
นี่ แล้วมันก็จะหยุดตรงนี้เลย เห็นไหมครับ หยุดทิ้งไว้ประมาณ 5 วิ
สำหรับเทคนิคในโปรแกรม
แล้วเล่นต่อ
KineMaster ที่มาสเตอร์
ถามว่าหยุดไว้เพื่ออะไรนะครับ การตัดแบบนี้เขาตัดเพื่ออะไร ตัดแล้วแทรกภาพนิ่งแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ผมตัดแบบนี้เสร็จปั๊บ ผมพูดสวัสดีครับ เสร็จปุ๊บ ผมก็จะนิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เอาข้อความครับบินเข้ามา มาสเตอร์กุลภาควิชา ครูผู้สอน ระดับชั้นไหนอย่างไร เห็นไหมครับ แทรกเข้ามา แทรกเข้ามา เป็นข้อความบินขึ้นมาได้เลยนะครับ แบบนี้ในการใช้งานนะครับ ใช้งานแบบที่ 4 เป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้ทุกคนคงรู้ ขั้นตอนการตัดวิดีโอแล้วว่าตัดอย่างไร ทีนี้ผมจะมาสรุปให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องมือตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ตัดตรงไหนอย่างไร เอาปากกามาวงเลยมานะครับ ตัดทางซ้ายของหัวอ่าน ถ้าผมจิ้มตรงนี้ปุ๊บ หมายความว่ามันจะตัดด้านหน้าตรงนี้ของเส้นไทม์ไลน์ทิ้ง นี่คือแบบที่ 1 โอเคไหมครับ แบบนี้เห็นภาพเข้าใจขึ้นนะ ต่อเลย แบบที่ 2 ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน หมายถึงว่าตัดด้านหลังนี้ทิ้งทั้งหมด เห็นไหมครับ นี่คือแบบที่2ต่อเลย แยกที่หัวอ่าน หมายถึงว่าตัดตรงนี้ครับ ตัดแยกตรงนี้นะครับ ให้มันกลายเป็น2ส่วน แต่ยังไม่ได้ลบส่วนไหนส่วนหนึ่งทิ้ง แค่ตัดแยกเฉยๆ เหมือนเอากรรไกรมาตัดปุ๊บ แต่ยังไม่ได้โยนทิ้งนะครับนึกออกไหม เก็บไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาเลือกส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งทีหลัง โอเคนะครับ แบบที่ 4 แยกและแทรกภาพนิ่ง หมายถึงว่าตัดที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัดที่จุดที่3เนี่ยเหมือนเดิม แต่เขาจะแทรกรูปภาพเข้ามาให้ด้วย แบบตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู โอเคนะครับ เครื่องมือตัดทั้ง 4 แบบง่ายๆ โอ้โห รู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว ทีนี้เทคนิคที่ 2 ที่ผมจะมาสอนทุกๆคนในการตัดต่อให้แบบ ดูเหมือนมืออาชีพเขาตัดอะ มืออาชีพเขาตัดยังไงนะครับ มืออาชีพเขาเว้นช่องไฟอะไรอย่างไรแค่ไหน และเขา zoom in zoom out วิดีโอยังไงมาดูนะครับ เมื่อกี้เรียนรู้เครื่องมือตัดไปแล้วนะ step ต่อไป นะครับ ถ้าผมอยากจะทำการตัดวิดีโอ zoom in หน้าตัวเองเข้าไป อย่างเช่นตอนนี้
สวัสดีครับสำหรับเทคนิคในโปรแกรม KineMaster ที่มาสเตอร์จะมาสอนวันนี้นะครับมาสเตอร์จะเริ่มสอนตั้งแต่เทคนิคการตัดวิดีโอแบบ
ผมจะเริ่ม zoom in ตรงนี้ครับ
เริ่มสอนตั้งแต่
นี่ครับ ที่กำลังจะพูดว่าเทคนิคการตัดวิดีโอแบบพรีเมียมเนี่ย ผมจะทำการให้ช็อตเนี้ยซูมเข้าไปที่หน้าผมมากขึ้น สังเกตดูตอนนี้มันจะมีพื้นที่ว่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ ที่เอาไว้ใส่ background นี่เนาะ ทีเนี้ยช็อตเนี้ยผมจะไฮไลท์ช็อตนี้หมายถึงว่าเน้นจุดเน้นคำพูดตรงเนี้ยให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ผมจะตัดครับ ก่อนอื่นเลย ผมตัดแบ่งก่อน นะครับ ในกรณีนี้ผมต้องการตัดแบ่งคลิป แต่ไม่ต้องการลบคลิปใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมจะต้องเลือกที่แยกที่หัวอ่าน นะครับ กดแยกไปปุ๊บ เห็นไหมครับ แค่ตัดคลิปเฉยๆ แต่ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ตัดแบ่งเขาเฉยๆนะครับ ทีเนี้ยต่อไปกดเครื่องหมายถูกนี่เลย ต่อไปผมอยากจะทำการ zoom in เข้ามานะครับ ให้เห็นหน้าผมชัดๆ ให้เห็นสิ่งที่ผมกำลังพูดชัดๆ เป็นการเน้นจุดเด่นให้กับวิดีโอในช็อตนั้นนะครับ มาผมจะไปคลิกตรงนี้ครับ ข้างรูปกรรไกรเลยนะครับ ข้างกรรไกรจิ้มไปเลยตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เขาเรียกว่า pan และ zoom pan and zoom นั่นเองนะครับ สังเกตดูมันจะมี 2 กรอบตรงนี้ กรอบไหนที่เราเลือกจะมีเส้นกรอบแดงขึ้นมาเห็นไหมครับ จะมีกรอบแดงขึ้นมา ก็คือหัวคลิปกับท้ายคลิปนั่นเองนะครับ กรอบแรกก็คือตำแหน่งเริ่มต้นคลิปตรงนี้นะครับ กรอบที่ 2 ตำแหน่งสิ้นสุดก็คือตรงนี้ นะครับ อ่ะ ผมจะลองซูมให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าอยากจะซูมทำยังไงนะครับ ผมจิ้มตำแหน่งแรกเสร็จปุ๊บ ผมใช้มือครับ ซูมที่หน้าจอเลยครับ ใช้นิ้ว 2 นิ้วนะครับ ใช้นิ้ว 2 นิ้วซูมหน้าจอ 2 นิ้วผมเนี่ยนะ นิ้วชี้ 2 นิ้วเนี่ย ซูมไปที่หน้าจอเลย แตะพร้อมกันแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับ เหมือนเราซูมภาพทั่วไปครับ นี่ผมซูมมาประมาณนี้ ให้เห็น ตัวผมชัดๆอยู่ตรงกลาง นี่นะครับ ซูมมาประมาณนี้ สังเกตดูนะครับ พอซูมมาแบบนี้ปุ๊บ คลิปท้ายล่ะทำยังไง ถ้าอยากซูมนะครับ ถ้าเราซูมช็อตแรกเนี้ย หมายถึงว่าหัวคลิปเราเนี่ยจะเป็นการซูมแล้วเรียบร้อย ถ้าตำแหน่งสิ้นสุดของเราให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยทิ้งไว้นะครับ พอมันเล่นครับ เวลามันเล่น มันก็จะเล่นซูมตรงเนี้ยของผมใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปก็จะซูมเอากลับมานะครับ ต้นคลิป zoom in เข้ามาแบบนี้ ท้ายคลิปซูมเอากลับมา แต่มันจะค่อยๆซูมออกช้าๆนะครับ ผมจะลองเล่นให้ดู กด play ก่อน
สวัสดีครับสำหรับเทคนิคในโปรแกรม KineMaster ที่มาสเตอร์จะมาสอนวันนี้นะครับมาสเตอร์จะเริ่มสอนตั้งแต่เทคนิคการตัดวิดีโอแบบง่ายๆ และดูพรีเมียม
เห็นไหมครับ มันเริ่มซูมปุ๊บไป
ดูแบบว่ามือ professional เขาตัดกันเลยนะครับ
แล้วก็ค่อยๆซูมเอาออกช้าๆ
การตัดวิดีโอมีกี่แบบนะครับ
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวมาดูกันในโปรแกรมเลยครับ
ซูมเอาออกช้าๆ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราตัดปุ๊บ มันจะซูมเข้าไปปั๊บเลย แล้วค่อยๆซูมเอาออกช้าๆ แต่บางคนบอกมาสเตอร์ครับ ถ้าผมต้องการให้มันซูม แล้วทิ้งไว้เลย ไม่ต้องซูมเอาออกได้ไหม ได้ จัดไปนะครับ จิ้มปั๊บ เหมือนเดิมครับ pan and zoom เสร็จแล้วเห็นเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ไหมครับ เครื่องหมายเท่ากับนี้ถ้าผมกดไปหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะทำการเห็นไหมครับ ล็อกหน้าจอเลย ให้การซูมเมื่อกี้เท่ากับตำแหน่งสิ้นสุด ลองไปดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ ผมขอเล่นตรงนี้เลยนะ
มาสเตอร์ที่มาสเตอร์จะมาสอนวันนี้นะครับมาสเตอร์จะเริ่มสอนตั้งแต่เทคนิคการตัดวิดีโอแบบง่ายๆ
ปึ๊บ
และดูพรีเมียม
zoom in แล้วนะครับ
ดูแบบว่ามือ professional เขาตัดกันเลยนะครับ
สมมุติมัน zoom in แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้พอผมพูดไฮไลท์ตรงท่อนนี้เสร็จปุ๊บ วินาทีนี้ผมอยากจะซูมเอาออกมาเลย ซูมเอาออกแบบปุ๊บเลย ไม่ต้องค่อยๆซูมซูมแบบซูมตัดออกมาเลยนะครับ ให้มันเท่ากับช็อตแรกๆนะครับ ผมก็แบ่งคลิปตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ปั๊บ แยกที่หัวอ่านเหมือนเดิม ปึ้งนะครับ แล้วมาสเตอร์ก็จิ้มเลยนะครับ pan and zoom นะครับมาสเตอร์ก็ใช้ 2 นิ้วของมาสเตอร์เหมือนเดิม 2 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ซูมเอาออกมาเห็นไหมครับ อยู่ตำแหน่งเดิม เสร็จแล้วให้มันเท่ากับตำแหน่งเริ่มต้นด้วยกดเครื่องหมายถูกปัก นี่เรียบร้อย อ่ะลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ มา
สวัสดีครับสำหรับเทคนิคในโปรแกรม KineMaster ที่มาสเตอร์จะมาสอนวันนี้นะครับมาสเตอร์จะเริ่มสอนตั้งแต่เทคนิคการตัดวิดีโอแบบง่ายๆ และดูพรีเมียม ดูแบบว่ามือ professional เขาตัดกันเลยนะครับ การตัดวิดีโอมีกี่แบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในโปรแกรมเลยครับ
นี่ โอ้โห เรียบร้อย จบแล้วครับ เห็นไหมเทคนิคการตัดวิดีโอแบบ zoom in zoom out ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นที่มือโปรเขาตัดกัน เห็นไหมครับ วิธีโปรของเราจบแล้วนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วลองเอาไปตัดนะครับ ลองเอาวิธีโปรของมาสเตอร์ไปใช้ดูนะครับ แล้วมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นอีกเยอะเลย ครับ มาถึงตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วว่าเทคนิคการตัดต่อแบบขั้นเทพที่มืออาชีพเขาตัดกันยังไงใช่ไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับมาสเตอร์จะมาสอนเทคนิคการตกแต่งวิดีโอให้ดู professional ขึ้นนะครับทำยังไงให้มันดูพรีเมียมใส่เอฟเฟกต์อย่างไร mix ข้อความแอนิเมชันยังไง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันครับ